นี้เป็นนัยยะในการขยายปฏิภาคนิมิตนั้นพระโยคีนั้นไม่พึงขยายนิมิตนั้นโดยทำนองขยายบาตร ทำนองขยายขนมทำนองขยายข้าวทำนองขยายตัวแห่งเถาวัลย์และทำนองขยายผ้า พึงนึกกำหนดขนาดแห่งนิมิตที่ได้ไว้อย่างไรนั้นว่า ประมาณหนึ่งองคุลีสององคุลีสามองคุลีสี่องคุลีโดยลำดับแล้วจึงขยายเท่าที่กำหนดไว้หากมิได้กำหนดไม่ควรขยายเปรียบเหมือนชาวนากำหนดที่ที่จะพึงไถ ด้วยรอยไถแล้วพึงไถไปในภายในที่กำหนดไว้ฉะนั้น อันหนึ่งเหมือนภิกษุทั้งหลายจะผูกสีมากำหนดนิมิตทั้งหลายก่อนแล้วจึงผูกภายหลังฉะนั้นแต่นั้นเมื่อจะขยายต่อไปก็พึงกำหนดโดยขนาดคืบหนึ่ง ศอกหนึ่งเท่าบริเวณด้านหน้า เท่าแดนวิหารและแล้วเท่าแดนหมู่บ้านแดนนิคมแดนชนบทแดนราชอาณาเขต และแดนสมุทรหรือโดยขนาดเท่าจักรวาลหรือแม้ยิ่งกว่านั้นก็ขยายไปได้เปรียบเหมือนลูกหงส์ตั้งแต่การที่ ปีกงอกไปโผไปทีละน้อยทีละน้อยกล้าแข็งเข้าก็บินไปสู่ที่ใกล้พระจันทร์พระอาทิตย์ได้โดยลำดับฉันใด ภิกษุก็ฉะนั้นเหมือนกันเมื่อกำหนดแล้วขยายนิมิตไปโดยในที่กล่าวแล้วก็ย่อมขยายไปจนเท่าขนาดจักรวาลหรือยิ่งกว่านั้นได้ ทีนี้นิมิตนั้นย่อมเป็นแก่เธอดุจหนังโคตัวผู้ที่ถูกสับด้วยขอตั้งหนึ่งร้อยในเพราะที่สูงสูงต่ำต่ำเป็นแม่น้ำ เป็นหล่มเลน เป็นภูเขาขรุขระแห่งแผ่นดินในที่ที่ขยายไปขยายไป ก็แลพระอาทิกามิกาผู้ได้ปฐมฌานในเพราะนิมิตนั้นแล้วพึงเป็นผู้เข้าได้มาก ไม่พึงปัจเจเวกมาก เพราะเมื่อเธอปัจเจเวกมากไป องค์ฌานทั้งหลายจะปรากฏเป็นหยาบและมีกำลังเพลา